คลิปนี้เราจะมาดูฟิวส์หลักของ Click 110i นะครับผม พูดผิดครับรีเลย์หลักนะครับผมก็คือ ตัวสีเทาๆนี่เองนะครับที่จะเป็นตัวควบคุม การจ่ายไฟไปยัง ส่วนต่างๆของรถนะครับยกเว้นน่าจะยกเว้นปั๊มติ๊กนะครับผม ปั๊มติ๊กไม่ได้ผ่านตัวนี้นะครับ เพราะว่าถอดรีเลย์ตัวนี้ออกแล้วปั๊มติ๊กก็ยังดังนะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดให้ดูนะครับ ตอนนี้ถอดรีเลย์หลักออกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วฟังเสียงว่า ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ แสดงว่าปั๊มติ๊กไม่ได้ผ่านรีเลย์ตัวนี้นะครับ แล้วตัวไหนบ้างนะครับที่ผ่านรีเลย์ตัวนี้ เกือบจะทั้งหมดของรถเลยนะครับผม ไฟชาร์จก็ผ่านตัวนี้นะครับผม ไม่เสียบตัวนี้ ไม่ติดนะครับรถสตาร์ทไม่ติด บีบปุ่มสตาร์ทก็ไม่ได้ ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไฟไม่จ่าย มาที่สวิตช์เลยนะครับ นี่นะครับอาการทำงานของเขาก็คือ เส้นออกจากไฟขั้วบวกของแบตเตอรี่หลักๆแล้วก็จะมี2เส้นก็คือเส้นหลักเส้นใหญ่ๆสีแดงๆนี้นะครับผมที่ออกจากแบตเตอรี่แล้วก็จะมีเส้นเล็กเส้นหนึ่งสีแดงๆนะครับอันนี้หุ้มอยู่ เส้นเล็กสีแดงๆก็คือเส้นนี้เลยนะครับออกจากแบตเตอรี่ จะเข้ามานี่เลยจะมาที่ฟิวส์หลักนะครับไฟที่ออกจากแบตเตอรี่จะผ่านฟิวส์นี้นะครับผมฟิวส์หลักฟิวส์15 แอมป์ฟิวส์ main นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ไฟจะวิ่งผ่านฟิวส์ตัวนี้ตลอดเวลาเปิดหรือปิดสวิตช์กุญแจก็ช่างนะครับผม เราก็จะผ่านออกมาสายเส้นสีแดงคาดเหลืองตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมา เข้ารีเลย์หลักตัวนี้นะครับผม เข้ามาจ่อที่สายเส้นสีแดง คาดขาวตัวนี้นะครับ พอเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟถึงจะจ่ายผ่านเส้นสีแดงคาดเหลืองตัวนี้ออกไปยังส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงกล่องหรือว่าไฟเลี้ยวไฟ หน้าไฟท้ายไฟหน้าปัด ไฟเบรกนะครับทุกอย่างเลย ก็จะถูกผ่านรีเลย์ตัวนี้ก่อนนะครับผม ก็มาแนะนำว่าบางทีเพื่อนๆรถสตาร์ทไม่ติดหรือว่าหลอดไฟมีปัญหาระบบไฟนะครับผม ให้เช็ครีเลย์ตัวนี้กันด้วยนะครับ วิธีการเช็คนะครับผมก็อย่างที่บอกไป มันจะมีวิธีต่อตรงเช็ค เสียงดังของการ เสียงดังเสียงการทำงานของรีเลย์นะครับมันจะดังแตกๆอยู่ นะครับให้เพื่อน จ้ำสายนี่นะครับเป็น ขั้วกดลวดนะครับเพื่อให้เกิดสนามแม่เหล็กดึงหน้า contact สัมผัสกันหน้า contact จะเป็น2อันนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนขั้วลบ จิ้มอันนึงแล้วก็ขั้วบวกต่อหนึ่งนะมันจะดังแตกๆอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับวิธีการเช็คผมได้ต่อสายไฟเข้าปลายสายไฟอีกเส้นหนึ่งต่อเข้าอีกขั้วหนึ่งของเป็นขั้วขดลวดแล้วนะครับอีกขั้วขดลวดหนึ่งผมจะจำไว้ที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ฝั่งนั้นจะจำแบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบอยู่นะครับฝั่งนี้ต่อสายไฟออกมาแล้ว นี่ปลายสายอยู่ด้านนี้นะวิธีการเช็คนะครับ ก็บางทีเนี่ยครับเช็คก็เคลียร์ขั้วบวก เสียงดังของทำงานเสียงการทำงานของรีเลย์ก็แตกแตกแตกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็บอกว่าบางทีจะทำแบบนี้ทำไมก็กดสวิตช์เปิดสวิตช์สตาร์ทดูก็เช็คได้เหมือนกันใช่ครับ บางทีเรา เรียกว่าอะไรครับแบตเตอรี่เราอ่อนนะครับอ่อน ถึงขนาดว่าไม่มีไฟเลยนะครับ จนเสียงดังเนี่ย รีเลย์ไม่ทำงานเลยนะครับผมแกะอันนี้มาก่อน เสียบเข้านี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยนะครับอ่อนมากรีเลย์มันจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่ารีเลย์มันเสียหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจให้ฟังนะครับว่า อาจจะมีเสียงปั๊มติ๊กรบกวนบ้างนะครับมันจะมีเสียงเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บเสียงรีเลย์จะทำงานเลยนะครับปล่อยไฟผ่าน รีเลย์หลักตัวนี้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆเลยนะครับผมเดี๋ยวรอฟังเสียงไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับ ต่อมานั้นครับคุณผู้ชมเป็นเสียงการทำงานของ รีเลย์นะครับผม ก็นี่แหละครับก็ให้เพื่อนเช็คกันด้วยนะครับผมรีเลย์ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับที่จะปล่อยไฟ เข้า ออกจากแบตเตอรี่แล้วก็เข้าแบตเตอรี่นะครับเวลาชาร์จ ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผม มีข้อ สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมนะครับผมก็ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับบางท่านไม่รู้ว่าตัวสีเทาๆที่มันอยู่ใต้เบาะเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่า รู้ไว้ใช่ว่านะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ